ปังปังรับตรุษจีนกันนะครับ วันนี้ไหว้แม่ย่านางครับ ขอบคุณแม่ย่านางนะครับ หลายๆนะครับผม ที่มาส่งเสริมมาอยู่กับบ้านพนาชาแนลครับ วันนี้ปีใหม่จีนนะครับเนาะวันตรุษจีนครับ วันไหว้เนาะ ก็ต้องมาไหว้ขอบคุณ แม่ย่านางนะครับ ที่ได้ส่งเสริมอุดหนุนนะครับครอบครัวพนาชาแนลนะครับ ให้อยู่ดีกินดีนะครับ มีข้าวมีของมีทรัพย์มีสินนะครับ วันนี้พนาชาแนลก็ ถือโอกาสไหว้แม่ย่านางทั้งสามคันเลยนะครับ อันนี้จะเลิศทำมาค้าขายเนาะคันนี้ครับเนาะ เลิศทำมาค้าขายนะครับ นี่รถซื้อของครับรถไปเหนือไปใต้ครับคันนี้ครับไปเหนือไปใต้ครับ อันนี้ก็รถค้าขายครับรถค้าขายอีกหนึ่งคันนะครับ ที่การ วันนี้นะครับ อันนี้รถไว้ซื้อของครับไว้ซื้อของครับคันนี้ครับไว้ซื้อของนะครับไว้ซื้อ ไว้ซื้อของนะครับ อันนี้คันนี้ครับ ธุระปะปังคันนี้ครับคันโน้นก็จะเป็นรถขายของนะครับ ขายของเนาะ นี้ก็รถขายของครับ ขายของของ ทางแม่บ้านเขานะครับ ขอให้เฮงๆปังๆรับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันสาม นะครับ เฮงๆปังๆนะครับ เฮงๆปังๆนะครับ วันนี้ถือโอกาสมาไหว้ ครับมาไหว้ครับมาไหว้ ซินเจียยุอีซินนี้ฮวดไซนะครับซินเนียจุอีซินนี้ลวดไทยนะครับ เฮงๆปังๆนะครับเฮงๆปังๆนะครับ ครับเชิญเลยนะครับ เชิญเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ที่อยู่ตรง บึงสัพพงายแห่งนี้นะครับ บึงสัพพงายแห่งนี้เจ้าที่เจ้าทางครับ เจ้าที่เจ้าทางนะครับ จงมารับเอา มาร่วมมาหุ้มมาตูมมาฉลองตรุษจีนกับ บ้านพนาชาแนลกันนะครับ วันนี้นะครับ ผมขอให้เฮงๆปังๆนะครับ แล้วก็ไหว้ตามฐานะเราทำนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยครับเป็นพิธีนะครับเนาะ ก็ให้ส่งเสริมนะครับ ให้มีโชคมีลาภนะค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆกัน ตลอดปีนะครับเฮงๆปังๆกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ บ้านพนาชาแนลก็ ครับเล็กๆให้สำหรับแม่ย่าครับเนาะแม่ย่านะครับเนาะให้แม่ย่านะครับ แล้วแม่ย่าก็จงมา แม่ย่านางเนาะแม่ย่านางก็จงมารับนะครับ มารับ มาหุ้มมาตุมนะครับ มาหุ้มมาตุมกับ การทำ ไหว้ แม่ย่านางในวันนี้นะครับไหว้แม่ย่านางวันนี้นะครับ ขอเฮงๆปังๆกันนะครับ วันนี้ออกแน่ครับเลิศค้าขายครับเลิศค้าขายครับค้าขายครับ สามสี่แปดครับสามสี่แปด คันนั้นก็ หนึ่งแปดแปดครับ แปดครับ สามคันนี้ต้องมาครับสามคันนี้ต้องมาครับอ่าแน่ครับอันนี้ก็ ครับ เจ็ดสามเก้านะครับสองคันนี้นะครับบ้านพนาชาแนลนะครับเนาะ ก็ขอให้เฮงเฮงปังปังนะครับเฮงปังปัง ตลอดปี ตลอดปี หกหกนี้นะครับหกหกนี้นะครับขอให้เฮงเฮงปังปังนะครับ ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับมีเงินมีทองมีข้าวมีของนะครับ นี่ก็เป็นคลิปนะครับ การจัด ไหว้แม่ย่านางนะครับในเทศกาลตรุษจีนของพนาวันนี้ก็คงมีสาระมาฝาก เอฟ ซี กันเพียง เท่านี้นะครับเพียงเท่านี้นะครับ